ครับของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลดูที่ว่าผายหน้าวัดตัวเองหรือว่าผายหน้าบ้านตัวเองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนนแต่ว่าเทพเทพเหลืองฤทธิ์ครับเหลือดังเลยดีเหลือดังเลยดีร่องน้ำแดงก็ผายแรงผายแรงแซงหนีแต่จะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อแม่ยายา จันมีดูด้วยแม่ยาแม่ยาจันมีดูด้วยว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้น้ำหมากไม่กระจายแน่ดูด้วยว่าเที่ยวนี้อุดมสมบูรณ์เหลือเกินในเมื่อแม่จันมีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเปิดในผายผายแรงจะแซงหนีจะแซงหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินแม่เทพเทพเรืองฤทธิ์บอกว่าหนีได้หนีไป
เอาหนีได้หนีไปหนีไม่ออกเสร็จกล้วยว่าแล้วว่าแล้วย่าจันมีรอยหน้ารอยตาผายแสงอย่างเดียวร่องน้ำน้ำเงินไว้ผายน้ำแสงแสงไปแสงไปแดงแดงไว้ยังไงเทพเรืองฤทธิ์เทพเรืองฤทธิ์จะหมดฤทธิ์หรือไม่มาดูเที่ยวนี้ไว้ย่าจันมีโชว์แล้วไว้โชว์ให้เขารู้กันว่านี่นะฝีพายจากอุบลที่ไปดังเหลือเกินในประเทศภาคกลางว่าแล้วว่าแล้วเทพยันมีย่าจันมีฝีพายอุบลโชว์แล้วจ้า
เอาละครับบอกแล้วครับว่าพายน้ำนี้พายน้ำนี้ความใจดำของเรือมันมีอยู่แต่ว่ามันพองพายต้องครับต้องพายเต็มเต็มต้องพายเต็มเต็มว่าแล้วยาจันมีนำมาตลอดเลยนำมาจะนี่ก็ว่านำมาจะนี่ว่ากระฉูดเลยคู่ต่อสู้ก็บอกอยากไปไหนก็ไปเถอะอยากไปไหนก็ไปเถอะพอตอนนี้บอกกันตรงครับบอกกันตรงว่าไม่อยากจะตามแล้วจ้า
เอาแล้วก็ตอนนี้เทพเรืองฤทธิ์บอกว่าอยากจะไปละไปสิเชิญไปละผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนาโลกนี้ไม่ไรเท่าใบพุทธาฉันคงจะหาเมียไม่ได้ดี
ไปไปอยู่เมืองไทยไม่มากหนักหนาเป็นดินไม่มีไอ้สบาย
เออเออเออต้อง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 
แต่ แต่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 
แต่แต่แต่
ตึงตึงตึง
แต่แต่
แต่
แต่
ไม้รอดและไม้ระเนงไม้
เรียบร้อย เยอะ
ไม้คิงไม้แกงอยากได้เอาไป
แตงไม้แดงเรียกไปเอาไปเชิญซี่เชิญงาม
เออ เออ
สังกา
น้ำมัน
เออ
ตักไว้
ตัดไว้
เออ
ราคาตก
งอพุทธ
เออ
เมื่อไหร่แล้
เมื่อไหร่เอา
เออ
วจะได้เจอกัน
ไทยถือการ
จับจับ
เจอ
จับ
เจอเจอ
และสุดท้ายเส้นชัยอยู่แค่เอื้อม
ตัด ตัด กา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เข้าเส้นชัย
เฮ้ย
ดีกว่าไม่เข้าครับอาจารย์ครับยังเข้าอยู่
ตัดสิน
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการระหว่าง เทพเรืองฤทธิ์